계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้า กลับมาแล้วการ reaction พร้อมกับรถที่ขับผ่านไปแล้วก็ท่อดังมากเมื่อกี้นะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมา reaction เป็นรายการที่เราเคย reaction ตอนแบบรายการออกแรกๆเลยกับ แล้วก็ตอนนั้นก็ react กับคุณไอซ์ด้วย
อืม
2 คนก็ถือว่ากระแสตอบรับดี มีคนแบบขอให้แบบทำ react หน่อยเยอะมาก แต่ว่าแบบพอหลังจาก react EP แรกไปฉันกับไอซ์ก็จะแบบว่าไม่ว่างเพราะว่าทำโปรเจกต์ก็จะวุ่นวายหน่อยอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้ทำ
อืม อ่า ปีสี่ปีใจ
ตอน หลังจาก ใช่ก็ไม่ได้ทำตอนหลังจากนั้นอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ให้สัญญากับหลายคนไปว่าเดี๋ยวจะมาทำแน่สำหรับรอบนี้รอบที่แข่งอยู่อะไรแบบนี้นะจ๊ะซึ่งวันนี้ก็มา react รายการ Girl Planet 999 จ้า 999 Girl Planet 999 แล้วสั้น ซึ่งก็เป็นรายการของ Mnet ที่คนหลายคนรู้อยู่ก็คือคนที่ติดตามก็ไม่รู้เหลือกี่คนแล้วในประเทศในโลกใบนี้ เพ <laughs> ราะว่ากระแสค่อนข้างกริบอยู่อะไรแบบนี้นะไม่เหมือนแบบไม่สนุกเหมือนปีก่อนๆไม่ใช่ไม่สนุกไม่ได้รับผลตอบรับเท่าปีก่อนๆ
อืม
get ไหม
อืม
ใช่ปีก่อนๆคือแบบ ออกมายังไงก็ปัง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 ไม่หยุดอะไรแบบนี้เพราะว่า Mnet เองด้วยแหละที่นางตัดต่อแปลกๆไม่ใช่ตัดต่อแปลกๆให้แบบวิธีการเชียร์วิธีการโหวตแปลกๆอะไรแบบนี้ใช่เนอะปะ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็นรอบการแข่งขันเรียกว่า Creation Mission เธอก็คือเป็นรอบแบบ feel แบบเพลงของรายการที่เขาแต่งมาให้แล้วก็ให้
อืม
member ไปซ้อมไปร้องกันเองเหมือนเป็นเพลงแต่งใหม่เลยไม่ใช่เป็นการ cover ใดๆทั้งสิ้นอะไรแบบนี้ก็จะเหมือน feel เป็น girl group หนึ่งวงเลยตอนนี้
อืม
get ไหมซึ่งปีนี้น่าสนใจที่ว่าอยาก react เพราะว่าเพลงดีหลายเพลงเพลงที่แบบตรง taste ฉันหลายเพลงมากแบบเพลงมันดูติดหูติดหูกับทุกเพลงเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นการแก้เกม
อืม อืม
Mnet หรือเปล่าที่แบบเอาเพลงแบบ เข้าถึงคนแบบ public มาใช้ในรายการอะไรแบบนี้ใช่
อ่าฮะ เออ
ซึ่งก็ต้องถามก่อนว่าเธอเชียร์ใครในรายการบ้างอ่ะ เริ่ม คุณมิกกี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ฉันเชียร์ยองอึน
ยองอึน
จากทีมเค ใช่ที่รอที่อยู่
โอเค
unit 2PM อ่ะ It's alright อ่ะ
เฮ้ยเสียงหมดเลยอ่ะ
อืม
2PM กับไทยเหรอ
อุ้ย
2PM กับไทยเหรอ
จริงวะ
ตายโห้งเลยเธอเป็นในนั้นนี่เธอแสดง
ว่า
MV ด้วยเบอร์เธอเป็นบ้านไม่ใช่เป็นโรงแรมไหมอ่ะเธอ
ใครอ่ะ อีสัตว์ มึงจะว่าหน้ากูเรียมเหรออีดอกฮะ
คุณเปมิกาเชียร์ครา ไอ
เชียร์น้องมายา
มายาก็เป็นม้ามืดเหมือนกัน
อายา
เออ
เขาก็วางให้เป็นม้ามืดเหมือนกันห
ใช่
ลายคนเพราะว่าน้องดู character แบบสดใส
อ่า
fresh อะไรแบบนี้ส่วนฉันก็จะเชียร์ยูจินเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแล้วก็เชียร์โบรา
อืม
เชียร์แบบสุดใจมากโบลาตอนนี้เหมือนจะเชียร์แบบโบลาแบบที่สุดเพราะว่าเป็นอันดับน่าเป็นห่วงมากแบบมากๆอะไรแบบนี้แบบเสียงหลุดแบบมากๆใช่แล้วก็เชียร์มานามิที่แบบว่า
อืม อืม อืม
ร้องเพลง Fifth Season อะไรแบบนี้ก็คือชอบนางโดนตกตอนนั้น
อืม
อืม
เลยก็เชียร์
อืม
ก็เดี๋ยวเราไป react กันเลยจ้า ก็อันนี้เดี๋ยวเราไป react ทีมแรกกันก่อนดีกว่าก็คือทีม Seven Love Minute หรือว่าSeven Day นั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ได้ปะ ซึ่งทีนี้ก็มากับเพลง You Plus Me เท่ากับ Love ใช่ก็เป็นเพลงแบ๊วๆกรุบๆอะไรแบบนี้ซึ่งตอนแรกก็เรากด react ไปแล้วแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยก็ดูไปประมาณแบบนิดนึงประมาณ8นาที <laughs> ได้ป่ะนิดนึง ไม่ใช่เราเล่นดูไปประมาณแบบ30วิอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกรอบนึงแล้วก็จะมีช่วงแรกจะเป็น recap นะช่วงหลังก็จะเป็น react อะไรแบบนี้นะจ๊ะซึ่งก็ถามก่อนว่าทีมนี้เธอเชียร์ใครกันบ้าง
ฉันเชียร์ยองอึน
อืม
จากทีมเค
ยองอึนนะ
yeah
ส่วนฉันเชียร์มาชิโร่ กับเมย์ก็แอบเชียร์ที่จริงอยากเชียร์ให้เชอรี่อยากเชียร์เชอรี่บุเลตทุกคนเลยอยากให้วงแบบมีกระแสอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
อืม
เธอมีเชียร์ใครไหม
ฉันเชียร์ซูยอน ใช่ซูยอน
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูเพลงนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คาดหวังเพลงอยู่เหมือนกันอ่ะพร้อมแล้วก็ไป reaction กันเลยนะจ๊ะ คือตอนแรกที่ดูคิดว่ามันจะเป็นคอนเซ็ปต์แบบแบ๊วๆอะไรแบบนี้สรุปมาเป็นครับกว่าเลยนะมีความเท่ๆแบบแสบๆซนๆอยู่แต่ก็เหมือนจะเซ็กซี่อยู่ด้วย
อืม คละนิดหน่อย
อืม
แต่ชื่อเพลงก็คือหวานกรุบ
ก็เลยงงดูจาก costume
จริง
วันกลุ่มจริง
เออ เออ
มันมีความเซ็กซี่อยู่นะ
อืม
อุ้ยมันมีความยั่วอยู่นะ
จริง
เออ
อืม
มาถึง ท่อนเนี้ยดี
เออ ไป ไปว้าว เออ
เฮ้ย
แล้วก็มาเผาแล้วก็มาแผ่วตอนนี้
แต่น้องเนี่ยก็แบบอันดับนางโดดจริงเข้ามาติด top 9 ด้วยรู้สึก
อุ้ยคนเนี้ย คนเนี้ยเสียงโดดมากเลยอ่ะคนเมื่อกี้อะ เออ
อืม
เออ มาเลย ไป โอ้ยเสียงดีอ่ะ
อืม
เออ เออ
โอ้ยผม
ไป
พวกคนนี้ก็แรปเก๋อยู่นะ
โอ้ยเออคนนี้เออ
อุ้ย เม
โอ้ย
ตอนนี้ต้องเมจริง
อืม โอเค
เพลงดีนะเธอ
เออ
โอ้ท่า
อุ้ยดีอ่ะ
เออเสียงต้องโดดมาจริง
แต่เสียงนางเต็มนะแต่ว่าเสียงแหลม
โอ้ยแสงที่โดดมากเลยอ่ะ
ๆอืม
เออ เฮ้ย
โอ
อื้ ม
โอ้ โอ้มันก็ไม่ได้มีความแบบคัดไปเลยไหมเธอมันก็ยังมีความแบบ ยั่วยั่วอยู่นะ
อืม
อุ้ยนางจะ high note ไหมหรือเปล่า
เออ
เออ high note แกล้งๆว่ามีความแบบเซ็กซี่อยู่
เออ
อืม
นะ
โอ้ยนางเข้าคอนเซ็ปต์นี้มากเลยอ่ะ
เอ
อืม
อ
โอ้ย
กินรอบวง
อืม
เออ อุ้ยไปแถวดีมากเลยเมื่อกี้
หลับ
ฮะ นี่ก็แบบนี้เลยเหรอ
จบเหรอ เออ
เออ
คนนี้ก็น่ารักนะ เออยายเมย์เอ้ย
อืมเอ็ดดิ้งแฟรี่ไปดิ
center แน่เลย
ใช่ใช่น้องเป็น center
อืมเจเตอร์เซนใจ
สนใจด้วยนะ
เลือกไม่ถูกอ่ะ
เออ
เลือกไม่ถูกว่า รอบนี้ใคร shine เพราะว่ารู้สึกเฉลี่ย
อือฮึ
airtime กันดีอยู่
เออ
แต่ว่าคนที่พี่นิกเชียร์ นาง airtime เยอะที่สุดเพราะว่า vocal รู้สึกเหมาเลยตอนแรกก็คิดว่า
อืม
จะแบ่งจะมีคนอื่นมา
เออ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
เอา vocal ไปด้วยนึกออกปะ
คือฉันอ่ะก็ยังไม่ได้ดูตอนเหมือนฉันอ่ะดูตอนแบ่งแต่ว่าฉันอ่ะไม่ได้ดูแบบคือจำไม่ได้ว่าเขาแบ่งเท่ากันยังไงแล้วแต่
ไม่รู้
ใช่
แบบ แต่น้องที่ฉันเชียร์รู้สึกว่าแบบเหมือนตอนแรกอะไม่มีซีนแต่พอแบบหลังๆอะรู้สึกเออเริ่มเข้า hook เริ่ม hook สองอะแล้วก็เริ่มแบบ high note อะไรเงี้ยตอนจบอะก็รู้สึกว่าเออดีอะไรอย่างงี้อืม
อืม
คือตอนแรกเห็นทีมเนี้ยมีคนร้องเป็นทั้งสองสามคนที่แบบเป็นเสียงเป็น
เออเออเออ
vocal ได้
อืม
ก็จะมีคนที่เป็น center ตอนจบ แล้วก็คนที่เธอบอกว่าเสียงโดดออกมาคนนั้นก็เป็น vocal เหมือนกันเสียงนางดีอะไรแบบนี้เออใช่
อ่ะฮะ อืม
แล้วก็มีคนที่พี่นิกเชียร์3คนก็นึกว่าจะแบ่งกันอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าในรายการเป็นยังไงเพราะไม่ได้ดูรายการมาก่อนแต่เพลงอ่ะชอบเพลงดีมากเลยอ่ะ
แต่เพลงดี
เพลงแบบ
แต่เพลง
เพลงมันดีหลายท่อนเลยอันดีแบบหลายท่อนเลยนึกออกไหม
อืม
อืม ชอบจริงๆ
ฉันว่าเพลงอ่ะเหมาะกับแบบเป็นเพลงวงไอดอลจริงๆเป็นเพลงแบบ
อืม
ใน feel นี้แล้วก็ยังมีท่อนคือ choreograph อะไม่ได้แบบวู่ว่ามากแต่ยังมีท่อนให้ว้าวให้แบบโอ้อู้อาอะไรเงี้ยเออมันก็
อืมอืม
ใช่ใช่เออ
ดูไม่เบื่อเพลงแล้วตัวเพลงก็แบบ
เออ
ตัวเพลงก็ไม่ได้หวานแล้วก็แบบไม่ได้คัดไปเลยมันก็มีความผสมกันแบบ
อืม
ลงมันพอดีอ่ะเข้าใจป่ะตัวเพลงอ่ะเออ
เออแต่เรื่อง choreograph ยังไม่มีภาพจำเท่าไหร่เนาะมีแค่ท่าเนี้ย
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ที่มันเป็นหัวใจอะมีแค่ท่านี้จริงๆอย่างเดียวที่จำได้ อะไรแบบนี้
U+Me นะ
ก็ทีมนี้ฉันเลือกไม่ถูกว่าใครแบบชายแต่รู้สึกว่า part ของเมย์ก็ชายเหมือนกัน
ใช่ฉันว่าเมชาย
แบบน้องแบบ
อืม
ดูมีซีนเยอะขึ้นอ่ะ
เออเมย์ชายเนาะเพราะว่าด้วยความที่นางสูงแล้วก็แบบขายาวมากๆกันก็เลยแบบทำให้แบบว่า
เออเออ เออเออ
อืม
ดึงดูดความสนใจคนได้อะไรแบบนี้เออใช่
จริง
ที่น่าเสียดายทีมนี้ก็คือ vocal แบบไม่ได้กระจายอะไรแบบนี้ที่น่าเสียดายนะในมุม
อืม
อืม
ของฉันนะอะไรแบบนี้เออใช่
เออเออ อ๋อ
แต่ perform ดีเลยค่อนข้างครบ ไม่ค่อยมีอะไรพลาดคนที่แรปก็เก่งคนที่แรปแบบ เออไม่ที่ฉันแบบฉันนั้นจำนางไม่ได้เหมือนกันแต่พอมาดูอันนี้ก็คือแบบเออค่อนข้างจำได้ดูแบบว่าดูแบบเหมาะกับแรปดีอะไรแบบนี้เออใช่
อืม อืม
นั่นแหละในมุมของฉัน
ก็ฉันก็ว่ามี
หานี่ขนาดแบบเชียร์น้องคนนั้นนะ
ฉันก็ คือน้องคนนั้นคือจริง
แต่อาจจะเพราะว่า น้องที่พี่นิกเชียร์ไม่ดูไม่ค่อยเข้ากับคอนเซปต์นี้ฉันว่านะดูแบบน้องแบบน่าจะ
ไม่แต่
น้องอยากอยู่สเน็กไงเออตอนแรกอ่ะ
ไปแบบ snake อะไรแบบนี้
แล้วก็หลุด
อ๋อเหรอ
มารู้สึก
ก็จบไปแล้วการ reaction นะจ๊ะในมุมของพวกเราก็คือรู้สึกว่าในมุมของฉันดีกว่าฉันก่อนนะรู้สึกว่าเพลงรอบนี้ดีทุกเพลงเลยเพราะทุกเพลงแบบ
อืม
ดูออกว่าตั้งใจคัดแล้วก็ตั้งใจเลือกมาให้เข้ากับ
อืม
member แล้วก็เข้ากับให้คนแบบได้แบบได้ฟังกันอะไรแบบนี้ดูมันเป็นเพลง public อ่ะนึกออกไหมไม่ได้เป็นเพลงเฉพาะอะไรแบบนี้
อืม
อืม
เออใช่ในมุมของฉัน
อ่า
ก็ดีใจที่ได้เสพอีกได้เพลงใหม่อีก4เพลงอะไรแบบนี้ได้ไปฟังเหมือนช่วง
อืม
Queendom เลย Queendom ก็เพลงดีทุกเพลงแบบชอบทุกเพลงอะไรแบบนี้ฟังวนไม่หยุด
อ่า
ยังไงก็ทุกคนชอบเพลงไหนหรือว่าเชียร์ใครหรือยังไงก็คอมเมนต์มาเมากันได้นะจ๊ะพวกเราก็บอกเป็นรอบที่100,000ว่ายังไม่ดูรายการทีก็อย่าแบบอย่ามาสอนอย่ามาสั่งอย่ามาแบบว่าจัดแจงให้มันเยอะเพราะว่า reaction เนาะก็ถ้าดูรายการมันก็จะไม่เป็น reaction มันจะเป็น recap ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ก็อย่าดราม่าแบบปล่อยใจใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกเออใช่เพราะว่านี่ก็ไม่ค่อยยอมคนเหมือนกันก็ถ้าแบบไม่ได้รู้จักกันแล้วมาด่าก็ไม่ยอมคนก็เจอกันสักหน่อย ก็เตรียมตัว เนาะ <laughs> ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้แบบปล่อยใจใครที่ดีก็จะแบบเอ้ยจะไป enjoy ไปคอมเมนต์กลับอะไรแบบนี้แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขำขำ
subscribe ไปกับช่องเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวอยู่ก่อนเดี๋ยวให้ร้องเพลงพร้อมกันแต่ว่าดูว่าเราจะร้องเพลงเดียวกันไหม <laughs> โอเคไหม บ๊ายบายจ้า1 2 3ฮุกคามเดโกแบมแบมแบมฮุกคามเดโกแบมแบมแบม
ยูโทเปีย
ไหนไอ้ร้องอะไรอ่ะ
ฉันเห็น
ไม่ได้ร้องเหรอ
หันไปเห็นพี่ลิ ไปไม่ถูกเลย